สวัสดีครับ เซลบีจากไพรัชการเกษตรยันม่าสุรินทร์ครับ วันนี้เราก็มาที่งานออกบูธสาธิตรถเกี่ยว งานเกี่ยวข้าวที่อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับ วันนี้เรามีรถแทรกเตอร์โปรฟรีดาวน์แถมทองผ่อนนานสูงสุด สิบ ปี อันนี้รถแทรกเตอร์ ห้าสิบเอ็ด แรงม้า คันใหญ่แบบนี้ ฟรีดาวน์แถมทอง ผ่อนนานสูงสุด สิบ ปี เดินเข้ามาในงานพบกับสาวๆที่ลงทะเบียน พบกับวงดนตรีหมอลำ และแดนเซอร์สาวสวยจากไพรัชการเกษตร
ขยับเท่ากับออกกำลังกายค่ะ เอวหรือยังคะเอวหรือยังอ๋อเอวแล้วเอวแล้ว
Yanmar.